สกานาโว้
เนี่ยจะถ่ายรูปเอาป้ายไหม นี่นี่นี่ ตรงนี้ก็สวยเนี่ยจุดสวยของเขาถ่ายไปดูนี่นี่ ถ้าจะถ่ายก็จอด
จุดตั้งหน้านี่บ่
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยทับป้ายทอสคาน่า
แม่นแม่นแม่น
เออจอดจอดตรงนี้อ่ะให้เขาลงไปถ่ายรูปแป๊บ
ฝั่งนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ด้านหน้าเลยบ่นี่
ค่ะด้านหน้าตรงนี้คือทางเข้า
ว้าว มามาขอเป็นทีมงานเนี่ย
เออไปไป
ขอรบกวน พี่โชเฟอร์เนาะหน่อยหนึ่งเนาะ
ได้แป๊บนึงไปลงไปถ่าย เนี่ยถ่ายเอาป้ายไปยืนเรียงกันเป็นแถวสวย
เรียงกันเป็นแถวเลยมา มามามา
ๆเอาไปลง
มา โอ้ โอกาสดีได้นี่พี่น้อง โอกาสดี เดี๋ยวเรายังอยู่ที่ทอสกานาอยู่พี่น้องเอ้ย ความรู้สึกเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอยู่ในรถเนาะ จะเล่าให้ฟังอยู่ในรถเลยนี่ ไปเอากล้องกล้องไฟก็ได้ เอามาบอกกล้องเหรอ
บ้องอยู่กระเป๋า
กล้องบ่ต้อม กล้องบ่ต้อม เล็กน้อยบ่ลงว่ะ
โอ้ยโอเค
พลาดโอกาสได้ งามสุดเลยนี่
เสียดาย
บ่ได้หาพี่โซเฟอร์เนาะคนไทยเนาะ ลูกเด้ ลูกๆเด้
ลงทุกงานดอกเอา
คันเขาบ่ลงแล้วก็อย่า เล็กน้อยนะ
นะ
มามาโอ้สวยงามเลยพี่น้อง ขออภัยออกเสียงโว้เด้อพี่น้องเด้อ มัน สุดยอดนะพี่น้อง มันสุดยอดจริงๆ เอาน้องน้ำขึ้นบ่อยู่หน้าว่ะ ปกติเขาเจ้าจะย่างเข้าทางนี้เนาะแต่เราเข้าทางหลัง
เข้าทางนั้นแล้วมันไกลเลย
เออ
บ่ได้
มามาเอากองบ่ต้อมเด้อ บ่ต้อมกองเจ้า กองเฟอก็ได้ นี่เอาตัวเล็กไปหน้าไปตัวเล็กไป ไปอยู่หน้าเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวทีมงานเรานี่แหละเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน เออถ่ายถ่ายรูปเดียวละขึ้นลูกเออแล้วลูกไปจับกล้องก็ได้ถ่ายรูปหนึ่งก่อน
ใช่ใช่แต่ทางนี้เนาะ
มา เออเออมามาบ่บ่สุกถ่ายกล้องไปกล้องบ่ อ่า
อ่ะอ่ะ
นี่นี่นี่ถ่ายให้เข้าทางนี้เด้อ มา
ถ่ายเขาให้มันเห็นทางนี้บอกให้เห็นป้ายแน่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แต่อย่าไกลนะเรื่องไม่เอาใกล้ๆก่อน
<laughs>
ปรับไหมติข่อยปรับแบบ
หนึ่งสองสาม
ข่อยไปปรับแบบ ศูนย์จุดหก เนาะ
อะไรแบบนี้
มามามาถ่ายถ่ายกันถ่ายกันสุกเข้ามา
อ่ะซุกเข้ามา
ใช่ยืนดีๆใช่
ยืนดีๆยืนดี
ไป
หนึ่งสองสาม ไป หนึ่ง สอง สอง
ๆไปนะ
โอเคไป
ไปไป
ทำเวลา อ่าขอขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละอยู่ที่ทัสกาทอสกานาเนาะ ก็สถานที่เที่ยวแห่งนี้โอ้งามอีหลี เพิ่นได้เพิ่นจัดสรรได้แบบสมบูรณ์แบบเลย งามแฮง งามจริง ขึ้นแล้ว งามแฮงงามแฮง เหมือนกับได้ไปต่างมาไทยแต่ว่า
อิตาลี อิตาลี
มาไทยแต่ว่าได้ไปอิตาลีนำ
เออ
สุดยอดสุดยอดเลย
อิตาลี
หลังจากเตียงคำถ้าว่างจากการทำคลิปก็จัดทัวร์ลาวมาเที่ยวแบบนี้
จัดทัวร์ลาวมาเลยโอ้
เออเสื้อเฮานี่หมอ
อธิบาย อธิบายความรู้สึกเลยนี่นะ
ใช่เออ
ยอมรับเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นไกด์ได้เลย
เป็นไกด์ได้เลยมี
พาเขา
รถ
คือคือเราเหมารถตั้งแต่นครพนมมา
อ่า
ใช่
ล้อมาเที่ยว ได้เลย แล้วก็จัดทริปได้
เข้ากรุงเทพ ขากลับมาก็อย่างนี้แหละเขาใหญ่ทัสกาน่า
สุดยอดเลยได้นี่
เออ
เอานี่ดูดูคนมาเที่ยวสินะคนเอานี่ใบสวนะ
เออ
นั่นเลยนะ
<laughs>
คือคนมาเที่ยว จุดประสงค์มาเที่ยว
โอ้หลายเลยเนาะเพิ่นมาเที่ยวเนาะแล้วก็
มาเที่ยวแล้วก็เพื่อมาถ่ายรูป location
ถ่ายรูป
คือจุดนี้เป็นที่ท่องเที่ยว จุดเขาใหญ่วังน้ำเขียวปากช่องมันเป็น
สุดยอดสุดยอด
ที่ท่องเที่ยว มันจะมีจุดให้ชมเยอะสวยๆงามๆ
สมกับ
คราวที่แล้วเรามาถ่ายรูปตรงนี้กัน
สม สมแล้วพี่น้องกับเป็นมรดกโลกเนาะ
ที่ยังความสุข
ก็ ว่าแต่คำ ดีใจแฮงแล้วก็แบบประทับใจเนาะในสถานที่ที่พวกเราเข้าไปเมื่อกี้นี่เนาะ ทอสกานานี่ก็โอ้คือกับ ได้ไปอยู่อีกประเทศหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวไทยแต่ได้เที่ยวหลายประเทศสุดยอด
ซื้อไปเนี่ยยี่สิบเอ็ดไร่เขาประกาศ
นี่คือความรู้สึกจากใจเลยเนาะแล้วก็ ลูกๆก็มีความสุขหลายมีความสุขแฮงพี่น้องมีความสุขหลายตอนนี้กำลังเดินทางไปต่อสุรินทร์เป้าหมาย ปลายทางเราคือสุรินทร์
ก็
ทอสกานาครับ พี่กสอน บ่ต้องส่งไลน์เอาบ่ต้องมัน อ่าส่งไลน์มันจั่งคมชัด ແລ້ວຈະສົ່ງໃຫ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າຂ້ອຍຍັງມີຮູບເຂົາເຈົ້າຫຼາຍຢູ່ อ๋อ มันมีลายอีกตัวหนึ่งอีก ส่งส่งเข้าไลน์ตัวนั้นก็ได้ มีสองลาย <laughs> ไปเดินทาง โอ้เที่ยวม่วนอีหลี เที่ยวเขาใหญ่ด้วยหรือนี่ครับผม สุดยอดเลยในทริปนี้ ต้องขอบใจ ต้องขอบพระคุณผู้จัด ผู้จัดทริปให้เราได้ทั้งความรู้ได้ทั้งบรรยากาศ ได้ทั้งความรู้สึกดีๆแล้วก็ได้ทั้งความอบอุ่น
ลำไยใช่ไหมลำไย ไร่ลำไย
ได้ทุกอย่างพี่น้องเอ้ยสมบูรณ์แบบที่สุดเลยในการมาท่องเที่ยวครั้งนี้เด็กๆแฮปปี้ ได้เที่ยวแบบครอบครัวได้เก็บภาพบรรยากาศกลับไปฝากพี่น้องทางฝั่งลาวเราหลายหลาย เที่ยวไทยทุกท่านจะไม่ผิดหวังเพิ่นว่า สยามเมืองยิ้มสุดยอด
โอ้ซากุระสวยมากเลยเนี่ยต้นนี้ดูนะ ซากุระต้นนี้ ต้นนี้
ก็
เรื่องเรื่องไม่ได้
การมาเที่ยวในครั้งนี้พี่น้องเอ้ย
ไรที่ว่า
บ่าวเตียงคำก็ได้ความรู้หลายอย่าง ได้ความคิด
อะไรของเขา ที่จะตัดอีกตอนนี้กำลังว่าจะตัดอีกสองต้น
ที่จะนำไปปรับ ปรุงถ้ามีโอกาสแล้วก็มีก้อนทุน เนาะก็จะมี
มันอยู่ตรง
สถานที่ที่ว่าเราเราอยู่นะถึงว่าจะพัฒนาบ่ได้
น่าจะเริ่มแล้ว
ดี ส่ำนี้แต่ว่าขอให้ได้เศษเสี้ยวหนึ่งในในในการจัดแจงทางด้านแนวคิด
เราเราไม่ชอบ
คืนอีกนี่ ก็ถือว่าดีแล้วพี่น้องเดี๋ยว ก็จะหาโอกาสพี่น้องถ้าเป็นไปได้ถ้าอนาคต เป็นไปได้พี่น้องก็มาศึกษาเอาความรู้ซะก่อน
ไม่ใช่ ขายได้เนี่ย ทำขายเลยใช่ เออพอเรามันถ้าเป็นธรรมชาติมันไม่เป็นอย่างนี้
ไปสุรินทร์ครับผมพี่โอกาส
ใช่
พลอยใส พี่พลอยใส
อ๋อ ใช่เพราะดูมันไม่เป็นธรรมชาติ
ตอนนั้นนะ อยู่เชิงเขา ไร่ละสองแสนครั้งครั้งครั้ง
ใช่
สมัยสมัยอยู่
โอ้วิวนี้ก็งาม
ไอ้แต่ไอ้แก้วห้าคนค่ะแต่ว่าวันนี้ เจ้ามีโครงการ อันนี้ไร่ละค่ะ ไม่รู้ว่ากี่สิบล้านนะ
วิวนี้ก็งามหลายงามหลายพี่น้อง
ที่มันเป็นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
เอาพี่โอภาส <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขออภัยด้วยนะครับที่อ่านผิด โอภาสโอเคครับ ขออภัยด้วยนะครับที่อ่านชื่อผิด ขอดูหน้าตัวเล็กหน่อย โอ้ตัวเล็กอยู่หลังสุดเลย ตัวเล็กอยู่หลังสุด ความรู้สึกของเพื่อนว่าคักเพิ่นว่าซั่นน่ะ มาน้ำ <laughs> น้องน้ำว่าคัก ว่าซั่นมักแฮง ถูกใจแฮง เอ่อออกจากเขาใหญ่ทอสกานา ออกออกจากที่นี้แล้ว จังหวัดอะไรพี่ ตอนตอนนี้อยู่จังหวัดอะไร
โคราช
นครราชสีมา
ใช่อยู่โคราช
นครราชสีมา ทอสกานาเขาใหญ่ปากซ่อง นคร ออกแล้วมาไทย ออกจากประเทศอิสออส อิตาลี
โอ้โห
อ่าพี่น้องผู้ใดเคยมาแน่เนาะคอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่เคยมาแน่ ศาลาเขาใหญ่ สองกิโลเมตร ผมอยู่ปักธงชัย อ่าเดินทางปลอดภัยครับขอบพระคุณครับผม เคยทำงานอยู่ใน ทอสครับ โอ้ ถ้ามีข้อมูลตัวใดดีๆก็ช่วยแนะนำหน่อยเด้อเข้าไป เข้าไปเอาแต่ความงามความสวยความงามแต่ว่า ข้อมูล บ่รู้เลยพี่น้องว่าเพิ่น สร้างขึ้นมา ดนปานใดแล้ว แล้วสร้างจุดประสงค์ในการสร้างขึ้นมาเพราะอะไร ขอความรู้แหน่
อันนี้มาทางลัดนะคะ ครับ ไม่ได้ออกอ้อมไอ้ไอ้เขื่อนทางโน้น
เอาไปพัฒนาที่ลาว โอ้โห
เดี๋ยวมันจะบรรจบเส้นเขื่อนนะ
กว่า กว่าจะทำอะไรได้
มันก็บรรจบเส้นเขื่อน
กว่าจะทำชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ได้นี่บ่ธรรมดาพี่น้อง แต่ว่าก็ได้แนว ได้แนวความคิด ได้ อ่า องค์ความรู้
ทำไมเราร้อนอยู่คนเดียวปิดแอร์หรือ
ไปปรับ ไปปรับใช้ ไปปรับใช้ให้แทบเหมาะกับพื้นที่พี่น้องเอ้ย
ใช่
ทำไมร้อน
ทัสคานะ
เดินทางปลอดภัยพี่จินดา
เนี่ยจะเก็บของ
จินดาศักดิ์ ขอบคุณครับผมจากนครนายก วังน้ำเขียวมีที่เที่ยวเยอะครับ ขอบคุณครับผม
ทีนี้คนซื้อบ้านเราที่ให้เราก็บอกว่าแค่ หนึ่งไร่เนี่ยหนึ่งไร่ สองแสนหนึ่งไร่ก็ได้ได้เลยนะ
แบ่งกันเลย
เออเราก็ไปกันตลาด
เดินทางกันไปยาวๆอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งไร่
โอ้โดนไล่ก็
สถานีต่อไป
เราทำรีสอร์ทคนละหลังหลังหลังไว้แล้วเวลา
เขื่อน
เราก็มีรายได้ไป
เป็นเขื่อนไฟฟ้าบ่ บ่แม่นบ่
เรียนสามสิบ
เป็น
อ่า
เป็นแบบใด
อ่างเก็บน้ำ
อ่ะอ๋อ อ่างเก็บน้ำ มีชื่อบ่
อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิง
น้ำเพลิง
ลำพระเพลิง
ลำพระ ลำพระเพลิง เพลิง โอ้ ก็ยากอยู่เนาะ เราบ่เคยเว้า เดินทางปลอดภัย ขอบคุณครับ จากบึงกาฬ โอ้ พี่น้องทางบึงกาฬก็มา หลายท่านก็บ่ได้มาเที่ยวแบบซี้เนาะ ก็เที่ยวไปนำกันเลย บ่เตียงไปไสได้ไปนำ
ตอนนั้นไปดูที่กัน
เขื่อนลำพระเพลิง พระเพลิง
เนี่ยแล้วมันแตกออก แต่อย่างเราที่บ้านเราไม่เคยใช้
อะไรก็แล้วแต่เราตามธรรมชาติ
โอ้
ใช่
ภูเขา
เรา แค่ตัวเราแค่เพิ่มมือไป
วิวงาม วิวงาม
เออ
เพราะว่ามันมันมันไม่ได้ไปบำรุงไฟ
มันไม่ใช่พลังงานไปอย่างอื่น
ก่อนที่ครับมันจะไปบำรุงไฟนะไปบำ
สาวจ้อยนอนหลับ
<laughs> คันนอนไปตลอดก็ยังเมารถเนาะ <laughs>
เทือกเขาใหญ่มันมาทางนี้แต่ว่า
วิวอันนู้นวิวเขาที่พวกเราขึ้นมาเมื่อกี้ไง
โอ้
เนี่ยที่มองไปเห็นเขาคือเขาที่เราข้าม
แม่นบ่ฮะ
เนี่ย
โอ้ เราผ่านมาเบิดแล้วทางนั้นพี่น้องเอ้ย ได้เรื่องอยู่
คนนั่งข้างหน้านะให้มองหาร้านลาบร้านก้อยร้านข้าวเหนียวส้มตำเด้อ
<laughs>
ข้างหลังนี่มองไม่เห็นไปเจอลาบก้อยส้มตำก็จอดรถ
สงสัยสิได้อาศัยพี่โชเฟอร์อีกแล้ว เป็นหูเป็นตา
นี่ไร่อ้อยใช่ไหมนี่ โอ้ยนี่แหละเป็นงาน
สาวจอยไม่เมารถ
hard labor แท้
นี่แหละไล่อ้อยคอยรัก
โอ้ ไร่อ้อยคอยรัก
ลองเบิ้งเมื่อคืนลองแล้วลอง
โอ้โฮ เสียงหมดไปกับการร้องเพลงเมื่อคืนนี่ คันบ่ได้จับไมค์น่ะ
ไอเราก็ลืมตกเทรนอยู่ตึกตกอยู่หนึ่งอย่างก็คือสบู่นกแก้วให้รางวัล
อ้อ บ่ทันได้หวนคืนอดีตอีก พี่สุทัศน์
ๆนี่เตียงคำเขาต่อชั่วโมงนะเมื่อคืนนี่
อ๋อ บ่
เออผู้หลักผู้ใหญ่เขามีความสุขเขาอยากเนี่ยเขาต่อชั่วโมง
ว้าว
ตอนแรกเราจะจบที่บ่าย
ใช่
สามทุ่ม
อา
พอเจี๊ยบก็แบบเขายังสนุกกันอยู่ให้ก็ต่อ
<laughs> โอ
พอได้ออกมาเงีย้บกริบ
ขอบพระคุณหลาย ๆ ขอบพระคุณหลาย ๆ ทางพี่ พี่เจี๊ยบเนาะ ที่
วารุณี
เป็น พี่วารุณี
พอ พอวารุณี
ผ พี่ผอ.
ใช่
วารุณีเนาะ ที่อุตส่าห์แบบจัด จัดงานแบบ โอ้โฮเซอร์ไพรส์เลย
เพิ่มชั่วโมงพิเศษ
จัดงานต้อนรับทีมพี่น้องจากฝั่งลาวอย่างเต็มที่เลย
ใช่
สุดยอด สุดยอด นี่ต้องขอขอบพระคุณหลาย ๆ อาหารก็แซ่บ ว้าว ขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks หนึ่งร้อย บาท ขอบพระคุณ
นี่ไงส้มตำอย่างร้านนี้แม่
ขอบพระคุณ Super Thanks มีคนส่งมาลัยรางวัลให้
ในห้องเย็นนะห้องเย็น
ขอบพระคุณหลาย ๆ นี่ก็คือมาลัยน้ำใจพี่น้อง ขอบพระคุณพี่
แหล่งท่องเที่ยว
จิติ ฮอสตรา ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อ เล็ก ๆ น้อย ๆ
เอา
ช่วยกันพี่น้อง
คือพัดลม
ขอบคุณหลาย ๆ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สนับสนุนทีมงานพวกเรา อา ทีมงานพวกเราเนาะพี่น้องเนาะ ในการส่งมาลัยรางวัลก็ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งพี่น้องที่สนับสนุนทีมงานพวกเราได้ ขอบพระคุณหลาย ๆ ขอให้มั่งให้มี ขอให้สุขภาพแข็งแรง พลานามัยที่ดี อ่า ปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อ ขอบพระคุณสำหรับมาลัยรางวัลมาฉลองให้กับการซื้อ Super Thanks ใน stream ขอบพระคุณขอบพระคุณหลายๆเด้อ เล็กๆน้อยๆ ผู้ละร้อยผู้ละร้อยผู้ละบาทก็ขอบพระคุณ เข้ามาชมและคอมเมนต์ก็เป็นพระคุณแล้วครับ พอได้ตังค์ซื้อหนมให้กับน้องน้ำพี่น้อง สวัสดี แม่สุวรรณี ตอนนี้เรากำลังหาร้านลาบร้านก้อย คิดฮอดข้าวเหนียวอีกละ โอ้คิดฮอดข้าวเหนียวอีกแล้ว
กินหรือเปล่า
ใช้ถนนเส้นไหนครับ
มีใครได้กิน
มาลำพระเพลิง
มีใครได้กิน
ใกล้บ้านผม
เราได้กินกันหรือเปล่า
ไปหากินร้านลาบข้าวเหนียวก็ดีเหมือนกันเลย
เสียงหาย มาละบอสาวจอยพัฒนาขึ้นเยอะ กับเห็นตอนแต่งงาน ว้าว โอ้
ฮะ
ได้ไปเที่ยวต่างประเทศตลอดพี่น้องก็ต้องได้พัฒนาหน้าก็ใสขึ้น <laughs> จังหน่อยเมื่อเมื่อเฮือนลมน้ำแม่ก็สวัสดีค่ะ <laughs>
คือร้านอาหารร้านลาบร้านก้อยเนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งคือคืออยู่ฝั่งทางนี้มันจะอยู่ร้านอาหารมันจะเยอะ
จุดได้แล้วน้อนี่
สิบสิบนาฬิกาอีก
เดี๋ยว เอฟ ซี จิตตาลายพี่น้อง เอาออกข้างทาง สนุกเด้อ เอฟ ซี ฮอลิเดีย ฮอลิเดียสร้างยนต์สร้างน้อย
สามัคคีอะจะลำบากไหม
ไทยสามัคคี
เออ
ตรงเส้นไหนครับตรง
ตลาดไทยสามัคคีมันจะอยู่ฝั่งนู้น สมมติว่าเราจะไปวัดหลวงตามหาบัว
อ๋อไอ้ตรงตลาดที่ตรงอุโมงค์ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ตลาดขายผักอ่ะ เราจะยูเทิร์นมาลำบากไหม
ก็อยู่เทิงอยู่เทิงก็ที่ด่านด่าน
นู่นน่ะเกือบถึงนู่นน่ะเนาะ
ใช่ครับที่ปั๊มปตทฮะ
เออเออ ไม่ใช่อะไรนะที่ถามก็พอดีว่าเคยกินไก่ย่างส้มตำร้านตรงกันข้ามไอ้ตลาดนั้นน่ะเขาทำอร่อย
อ๋อ ใช่
ลาบก้อยอะไรก็จะอร่อย
ทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ยเสียงยาก
ก็ไม่เป็นไรหรอกเราหาฝั่งนี้แหละไม่ต้องเสียเวลาในการ
อ่า เสียงบ่เตียงคำก็อาจจะบ่ค่อยดีปานใดเนาะ
ครับผม
แต่ว่าฝั่งเนี้ยมันไม่ค่อยมีอาหารฝั่งฝั่งตรง
มื้อนี้เนาะ แต่ว่าก็สู้พี่น้อง สู้อยากโอ้อยากลม
ตรงนี้ยังไม่มี
อยากพูดคุยกับ
แต่ฝั่งหมายถึงเส้น
ลุงป้าอาอา
เส้นสามศูนย์สี่
สบายดีพี่ เอ่อ จานิจา ถ้าอ่าน ถ้าอ่านบ่ถูกก็พิมพ์เป็นภาษาไทยมาบอกแหน่เด้อ ตอนนี้อเมริกา ยี่สิบ โอ้ สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง อเมริกา เพิ่นรายงานเวลามาอเมริกา สามทุ่มครึ่ง
เออแม่นแล้ว
มีลูกศิษย์อาจารย์เม้นด้วย
ฮะ
ลืมลูกศิษย์อยู่อเมริกาแล้วบ่เพิ่นว่า <laughs>
<laughs>
แคปไว้อยู่ เออเพิ่นว่าโอ้ไปไปไทยแหละลืมอ่าลูกศิษย์อยู่อเมริกาแล้วบ่เพิ่นว่าเออยังบ่ลืมพี่น้อง
ว่า
โอ้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์อ่าท่านดอกเตอร์สุทัศน์เสามั่นนี่เยอะเด้อเป็น เอฟ ซี บ่เตียงนี่ แสดงว่าต่อไปนี้ได้เห็นอาจารย์ ได้เห็นนั่นอาจารย์นี่แฮงสิเหม็นหลาย ลูกศิษย์ ลูกศิษย์อาจารย์เป็นพันพี่น้อง หลายพันแล้วเนาะ หลายพันแล้ว
บ่เฮ็ดหยังแล้วซุมื้อบ่อยากมีความรับผิดชอบแล้วนั่ง
<laughs>
เงินรีไทร์เฮาสบายๆเตรียมเอาไป
เออ แต่ก่อนบ่อยากรีไทร์แม่นบ่บัดบัดรีไทร์แล้ว
เออไม่ต้องมาใช้เสียงให้มันหันแอบต่อไปอีกแล้ว
อา <laughs> คือบ่เตียงนี่เสียงแหบบ่ล่ะ
เรานั่งอยู่ซื่อๆเฮาก็มีเงินเข้าบัญชีเฮาอยู่แล้วบ่ได้เดือดร้อนอิหยังอยู่แล้ว
เราต้องได้ใช้เสียงไปเรื่อยๆซะก่อนพี่น้องเอ้ย
เออ พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวใช้เสียงไปฮอดหกสิบ กว่าๆคือท่านดอกเตอร์สุทัศน์ก่อนจั่งรีไทร์ <laughs>
เรารับผิดชอบมานานแล้วหมอ
โดยโดยอาขอให้
เป็นคนรุ่นใหม่เขาจะจัดการกันไป
ต่อไปก็ขอให้ อ่า ทางพี่สุทัศน์เนาะให้มี สุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวเนาะพี่น้อง ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุข มีแต่แฮปปีทุกๆที่มีคนฮักคนแพงหลายๆพี่น้องเอ้ย ขอให้มีคนฮักคนแพงเพิ่นหลายๆขึ้น
เอาอย่างนี้ไหมเราเตรียมทำเราเสนอนะ
คน ครับ ครับผม
ถ้าสนใจจริงๆนะ
ครับ
ผมจะทำเป็นวอลันเทียร์ นะ คือเรา คุยกันใน ในเชิงแบบว่าเหมือนกับรายการสด
ครับ
ปัญหาการเมืองสังคมอะไรเรา
อา
คุยกันแบบ ไอ้นี่ไม่มีปัญหา นะ ยกประเด็นขึ้นมาพูด นะ ไลฟ์ที่เตียงคำกับเราก็ได้ชื่อโปรแกรมของเรานะ
ครับ
แล้วเราก็ ขายกันออกไปเลย
เออ
อย่างเช่นตัวอย่างว่า เอ๊ะ ในความเชื่ออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราพบเห็นมีอย่างนี้ทำไมมันจึงเป็นอย่างนี้
อา เอา เอามาเป็นบทเรียนให้กับคนชมเนาะ
ใช่
กับคนดู
พูดง่ายๆสังคมศาสนาการเมืองเราง่ายนะไม่มีปัญหา เราเราอยู่คนละที่มันก็ทำได้นะ
อา ได้ ๆ ได้
โตไปอยู่ลาวจังสี่เฮาไปอยู่อเมริกาจังสี่นี่แชทกันได้ three way เลยนะ
เออ แม่น
ว่าเปิดโอกาสเลยว่า live live talk จังสี่เป็นมาฮะ
อา
live talk สาม three way เข้าไปพบกันเขา ท่านผู้ฟังอยากมีปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่อง
อยากปรึกษาเนาะ
การเมืองศาสนา ข่าวสารสำคัญหยิบประเด็นขึ้นมา โตป้อนคำถามเฮาแล้วเฮาก็ถามไป
เปลี่ยน
เออโตตอนคำถามเฮาก็สิตอบง่ายๆ
ก็ ก็เป็นความคิดที่ดีพี่น้อง อ่า ที่ <clears throat> ให้ ก็ถือว่ามีสาระขึ้น <chuckles> ได้ความรู้ เพิ่มอีกเนาะ แต่ตอนนี้บ่าวเตียงพาเที่ยว แต่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสไว้ค่อยปรึกษากับ ผู้ใหญ่เพิ่นขอคำแนะนำ รายละเอียดต้องได้เตรียมข้อมูลกันว่าจะเว้าเรื่องใดเนาะ เพราะว่า ในการ ออกรายการสดนี้ยิ่งระมัดระวังให้เยอะที่สุด เพราะว่าเราตัดต่อไม่ได้
เฮ้ย
ท่าน
ต้นอะไรน้องต้นอะไร โอ้มันงามเป็นอย่างนี้
ท่านดอกเตอร์สุทัศน์และภรรยาใจดีมาก ชื่นชมทางทีมงานต้องไม่ลืม พระคุณท่านครับผม ครับผม ครับผม ขอบพระคุณหลาย ๆ ต้องขอบพระคุณเพิ่นใจดีแฮงพี่น้องใจดีแฮง
ไม้สักนี่ป่าไม้ ไอ้ตัวได้แน่ตัวนี้ไม้สัก
ถ่ายภาพได้แย่มาก ขอบพระคุณครับที่รับชม ต้องขออภัยเด้อที่ถ่ายภาพบ่ถูกใจ ก็แต่ก็เป็นพระคุณอย่างสูงที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์ ตำหนิติชมกัน
แย่มากอธิบายว่ามันแย่ยังไง โอ้ดอกไม้ต้นนี้งามเลย
สงกรานต์ ลำพระเพลิง ก็สนุก โอ้ เพิ่น เพิ่นเฮ็ดงานนำบ่อ้าย จัดงานสงกรานต์นำติ
สงกรานต์เดือนหน้า
โอ
สงก้รานต์ทั้งเดือนเดือนหน้า
น่า น่า น่าสนใจ น่าสนใจ เด็กๆคือสิเมื่อยโอ้สนุกพี่น้อง ถ่ายแนวนอนอ๋อเดี๋ยวเพราะว่าบ่ได้ตั้งบ่ได้ตั้งอ่า ตั้งค่าเป็นแนวนอนเนาะพี่น้องเนาะถ้าถ้าถ่ายแนวนอนมันก็เลย อีกอย่างนี่โอ้อยากให้เห็นพี่น้อง การจับกล้องครึ่งแบบบ่มีกันสั่นทรมานแฮง อ่าพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงขออนุญาต อ่า ลาพี่น้องส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันอยู่ที่ปลายทางของพวกเราเลยเนาะเพราะว่าเมื่อยแขนนำพี่น้องเอ้ยต้องขออภัยนำหลายๆเนาะ แล้วก็ต้องขออภัยนำอ่า ท่านที่ อ่าไม่ค่อยชอบในแนวนี้เนาะต้องขออภัยนำหลายๆเด้อ ขออภัยนำหลายๆแล้วก็ขอขอบพระคุณที่ให้เกียรติเข้ามา รับชมเนาะพี่น้องเนาะ โมทนาสาธุนำท่านด็อกเตอร์และ คุณหญิง ผู้ใหญ่ใจดี ที่พาบ่าวเตียงคำและ บ่าวต้อมมาเมืองไทยขอบพระคุณหลายๆเดี๋ยวขอลำลาพี่น้องไปเพียงแต่ส่ำนี้ก่อนพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าขอบคุณครับ